ครับขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ในการที่ผมไปเที่ยวนะไปเที่ยวงานมาครับเนาะ วันนี้ผมก็จะมา ชมไร่นะครับไร่ของพี่สาวนะครับเนาะ ไร่ของพี่สาวที่อยู่ข้างวัด ถ้ำคีรีบรรพตนะครับเนาะ หรือถ้ำบัวพ้นน้ำนะครับเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ผมมาฉันเพลนะครับหลังจากที่ลงมาจากวัดนะครับ วัดบัวพ้นน้ำหรือวัด คีรีบรรพตนะครับผมก็ มาฉันเพลที่ ไร่พี่สาวนะครับทำพี่สาวผมไม่ได้ถ่ายตอนฉันเพลนะครับนะผมก็มาถ่ายภาพบรรยากาศ อยู่ในไร่ครับผมนะป่าลำไยครับผมเนาะ นี่คือป่าลำไย ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำเลี้ยงปลานะครับเนาะผมก็ไม่ได้ถ่ายภาพละเอียดนะครับเนาะผมก็คิดว่าไม่ได้ตั้งใจถ่าย ด้านโน้นจะเป็น มองเห็นด้านโน้นนะครับเนาะจะเป็นวัด ครับอันนี้ก็คือป่าลำไยนะของพี่ สาวพี่เขยนะครับเนาะ ลูกลำไยก็เป็นลูกเล็กๆอยู่ครับผมเนาะยังไม่ยังไม่โตเนาะ ยังไม่โตเท่าที่ควรเพราะว่าราดสารที่หลังเขาคม ราดสารที่หลัง ก็ถือว่าถ้า ไม่ร่วงติดดอกออกผลก็คงจะได้ พอสมควรอยู่นะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือรถสำหรับ ไปส่งพระบิณฑบาตส่งพระที่ ท่านบิณฑบาตจะมีรถรับส่งครับสำหรับพี่เคยผมก็เป็นคน รับพระไป จากวัดเขาไปที่หมู่บ้านนะครับเนาะไปบิณฑบาตประมาณนั้นนะครับนี่คือ โยมโยมพี่เคยก็จะนอนอยู่อยู่ในไร่เนี่ยครับเนาะ อันนี้ก็คือ ภาพ โดยรวมนะครับเนาะ หลังจากที่ผมมาถ่าย ครับหลังจากนั้นผมพอฉันเพลเสร็จผมก็มาที่ กรมการขนส่งนะครับเนาะมาที่ นี่ครับเป็นการตรวจสภาพรถนะครับสถานตรวจสภาพรถธนวัฒน์นะครับเนาะธนวัฒน์ อยู่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับเนาะ ก็เอารถมาตรวจสภาพพร้อมกับผมมาทำใบ ใบขับขี่ไม่ใช่ใบทะเบียนรถครับทะเบียนมันขาด ขาดวันที่สี่เดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะก็เลยมาทำก่อน ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุกูภาพเหตุการณ์โดยรวมนิดๆหน่อยๆที่ผมเก็บภาพไว้นะครับนะผมก็ไม่กล้าถ่ายอะไรมาก ถือว่าเออเป็นวันสำคัญสำคัญในการตอนนี้ก็พนักงานท่านก็เลื่อนรถมาตรวจสภาพนะครับเนาะ มาตรวจเบรกตรวจล้อตรวจไฟตรวจ จับความควันดำอะไรประมาณนั้นนะครับก็เขาตรวจหลายอย่างครับผมเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้เอาคลิปไปถ่ายไกลๆผมก็เอาถ่ายไกลๆแบบนี้นะครับเนาะ ก็ดูลักษณะเขาจะทำยังไงนะครับเนาะก็ ก็หมดไปพันแปดพันเก้านะครับเนาะทั้งตรวจสภาพทั้งประกันด้วยครับอันนี้ก็คือ อัตราค่าบริการในการตรวจสภาพรถครับผมเนาะ ปกติผมจะใช้หลังคาแซงทีนี้ก็เลยใช้หลังคาคลุมเพราะพอฝนมันตกผมก็เลยถอดออก ครับพอมาตรวจสภาพก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเขาก็อนุญาตให้อนุโลมครับผมเนาะถือว่าอนุโลม ครับในต่อเขาเรียกว่าต่อต่อทะเบียนนะครับเนาะต่อทะเบียน
นี่คือไก่ ไก่ชน
ครับผมก็มาดูไก่ตรงนี้ไก่เป็นไก่พม่านะครับไก่พม่าเขามาตากแดดกัน <coughs> ขอโทษครับผมไอ อันนี้คือไก่พม่าครับผมมาไก่พม่าสงสัยจะมาซ้อมกันแล้วก็มาตากแดด นะครับ ครับอันนี้ก็คือ โยมผู้ทำทะเบียนก็ เอาทะเบียนมาให้มาติดป้ายวงกลมให้เรียบร้อยนะครับเนาะติดป้ายวงกลมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมเนาะ ก็จ่ายให้โยมพี่เขยเป็นคนจ่าย จตุปัจจัยไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมดก็พันพันแปดพันเก้านะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ผมไป ทำต่อทะเบียนรถนะครับเนาะ
อำเภอ
ครับนี่ก็คือหลังจากนั้นผมก็เดินทางจะกลับ ชลบุรีนะครับเนาะ
ที่ทำการอำเภอสอยดาว
กลับพัทยา อันนี้ก็มาถึง ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่จะมาตัวอำเภอนะครับเนาะหลังจากเพราะว่าตัวอำเภอกับขนส่งนี่ก็ไกลพอสมควรนะครับเนาะ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่แล้วครับเนาะขนส่งอำเภอก็มาที่นี่ที่ถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่ ครับเสร็จแล้วผมก็มาธนาคารนะครับมาธนาคารนิดนึงเพราะว่าโยมพี่เคย ก็มาธุระธนาคารด้วยกับพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นผมก็มาเติมน้ำมัน อันนี้คือภาพเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ผมถ่ายไว้นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากครับผมเนาะคือว่าผมได้อัดคลิปถ่ายคลิปไว้แล้วก็อยากให้ดูภาพบรรยากาศผมจะเก็บไว้ครั้งหนึ่ง ว่าวันที่นี้มาถ่ายทำคลิปแล้วก็มา ทำทะเบียนรถนั่นเองครับเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดอะไร หลังจากนั้นผมก็มาเติมน้ำมันนะครับเนาะเติมน้ำมันไป หมดไปหกเจ็ดร้อยนะครับเนาะเติมน้ำมัน ถือว่ากลับถึงบ้านชลบุรี โดยสวัสดิภาพครับผมเนาะผมมาถึงนี่ก็ประมาณ บ่ายสองบ่ายสามครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับผมเนาะขอขอความสุขสวัสดีและเจอกันใหม่ในคลิปที่ผมไปทำบุญสำหรับคุณโยม สำลีเพชรสงครามที่ท่านถึงแก่ ได้เสียชีวิตลงนะครับเนาะเสียชีวิตลงตั้งแต่วันที่หนึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะตัดต่อ ประมาณสองคลิปนะครับเราสำหรับภาพเหตุการณ์ที่ไปในงานศพของคุณโยมสำลีเพชรสงคราม รอติดตามชมในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผม